ครับคลิปต่อมามาดูวิธีการใช้ฟังก์ชันของเพลงนะครับ ในหมวด Song Play ของเจ้า เอ เอ็กซ์ เค เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม พูดยากเหลือเกินนะฮะโอเคครับ เราต้องมี ยู เอส บี Flash Drive แล้วก็เสียบเข้าไปที่ท้ายเครื่องก่อนนะครับ โดยนำไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือ MIDI เข้ามา จากนั้นกดที่ปุ่ม Song Select นะฮะหนึ่งครั้งนะครับกดที่ปุ่ม Song Select แล้วก็เลือก ไปที่มันจะมีคำว่า user กับ ยู เอส บี นะเราไปที่ ยู เอส บี นะ มันก็จะมีเพลงขึ้นมาครับ เราก็เลือกได้นะครับจะเอาเพลงไหนว่าจะเอาเพลงบุษบานะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดเล่นได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้ก็ได้ หรือเราจะกด audio program ขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับขึ้นมาปั๊บนะมันก็จะมีปุ่มให้เลือกกดเราก็กดเลยครับ นี่นะครับ
วันนี้มีบุษบามาเที่ยวไหมจ๊ะ
นี่ก็คือวิธีการใช้งานฟังก์ชันของ Audio Play นะครับ อ่า
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
ก็จะหายไป อ่า เราก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับผม
ไปทานแรงลม
อ่า อันนี้เพลงที่สองนะครับอย่างนี้ครับ
คุณแม่เจ้านาคด้วยนะคะ
นะครับ นี่ก็คือการใช้งานของหมวด Audio Play นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MIDI Song Play แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะไฟล์เวฟด้วยนะครับผมตัวนี้
พอได้ ฟัง